ครับสวัสดีครับพบกับผมเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel นะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง รถติดนะครับ รถติดอยู่สี่แยก ชัยภูมิเส้น โรบินสันนะครับ ติดฝั่งขาเส้นขาออกนะครับออกนอกเมืองนะครับ ติดมานานแล้วนะครับ ขยับได้ทีละนิดทีละนิดโอ้ปวดขาหมดแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าติดฮอดใด โอ้น่ะติดไปตั้งแต่สี่แยก โรบินสันไปฮอด ขนส่งใหม่ชัยภูมิพุ่นนะครับเส้นขานอกนะครับนอกเมืองนะครับ เขาทำ ถนนใหม่นะครับ ท่านใดหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงก่อนนะครับแต่ว่ามันเป็นเส้นหลักนะครับมันก็หลีกเลี่ยงยากอยู่ พุ่นนะครับ ติดยาวเลยข้างหลังก็ รถติดไปฮอดบขส.ใหม่พุ่นนะครับเลยดูโฮมไปอีกไปพูนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยากๆเลยนะครับในการสัญจรเดินทางนะครับ ผมก็เลยถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้นั่นกันนะครับว่า นะครับเลี้ยวซ้ายไปนครราชสีมาตรงไปนครสวรรค์ เลี้ยวขวาเข้าชัยภูมินะครับ เส้นนี้นะครับติด ปวดขาไปแล้วนะครับ ผู้ใดเกียร์ออโต้ใครแน่อยู่นะครับ ทำถนนใหม่ ครับเดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเขาเฮ็ดทาง ทำถนนใหม่นะครับวันนี้ก็รถก็ติดยาวไปนู่นเลยประมาณ 4-5 กิโลได้รถติดนะครับ นี่นะครับ เพิ่มระดับความสูงของถนน เลี้ยวซ้ายไปแมคโครบิ๊กซีชัยภูมินะครับ นะครับ ติดหม่องนี้แหละครับ พี่น้องนะครับ โอเคครับ ครับผม